สวัสดีครับ เวลาดีๆแบบนี้นะครับ พบกับผมใหญ่ศิระในรายการเกษตร SMILE STYLE กองทุน Season 2 รายการเพื่อเกษตรกรไทย 100% ครับ เราพบกันนะครับ ทุกๆวันเสาร์เวลา 6 โมงเช้าเวลาดีๆ แบบนี้ทางช่องวัน 31 ครับ และวันนี้ครับผมอยู่ที่เมืองสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ และข้างหลังผมครับนั่นก็คือคฤหาสน์กูเดนนั่นเองครับ พอได้ยินแบบนี้หลายคนน่าจะรู้จักแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสตูลนั่นเองครับ ตอนเช้านะครับผมไปทานอาหารนะครับเป็นของคาวมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับก็ต้องหาของหวานทานบ้างนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นของหวานที่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเป็นของหวานพื้นบ้านครับ นี่เป็นขนมผูกรักนะวันนี้นะครับเราจะไปหานะครับกลุ่มที่เขาทำการแปรรูปเป็นขนมผูกรักกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นกลุ่มไหน ตามผมมาเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมนี่มาถึงนี่แล้วครับผมนี่ขนมที่ผมตามหาอยู่ในวันนี้ครับ ขนมผูกรักนั่นเอง รสชาติจะเป็นอย่างไรอ่ะ ชมสิครับ มีความกรอบครับ ตัวเนื้อของเขาก็ มีรสชาติ คล้ายๆขนมปั้นคลิป แต่ก็ไม่เหมือนทีเดียวก็มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับอร่อยดี แหมอร่อยแบบนี้นะครับอยากจะรู้แล้วนะครับว่าขั้นตอนวิธีการทำอะไรทำยังไงบ้างนะครับผมแล้วผมจะถามใครได้บ้างครับแบบนี้ฮะผมถามใครได้บ้างครับผม ครับผม
ถามผมก็ได้คุณใหญ่
เอ้า
เอา
อยู่ข้างกันนะฮะก็ถามพี่บ่าวก็ได้ใช่ไหมครับผมเอาคุณผู้ชมแนะนำก่อนนะฮะสวัสดีครับพี่บ่าวครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
พี่บ่าวนะครับหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดสตูลนั่นเองครับผมโอ้
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมมาเจอพี่บ่าวแบบนี้นะครับก็ต้องพูดคุยถึงการทำงานของพี่บ่าวก่อน
ครับ ครับผม
ว่าเข้าไปดูแลนะครับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกในพื้นที่ยังไงบ้างครับผม
ครับก็เราก็ดูแลสองด้านนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพนะครับและก็เรื่องของการจัดการหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ
ครับผม
เรามีการเข้าไปดูแลเขายังไงบ้างครับผม
ครับในเรื่องของการจัดการหนี้เราก็ไปการชำระหนี้แทนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ตอนนี้ เราก็ชำระหนี้ในส่วนของจังหวัดสตูลนี่ก็มาประมาณ100 กว่ารายนะครับแล้วก็ในส่วนของการฟื้นฟูอาชีพเราก็สนับสนุนงบประมาณในการทำกิจกรรม
อืม ครับ อืม
ของกลุ่มนะครับซึ่งทำกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรนะครับ
อือฮึ
ที่ผ่านมาเราก็ได้สนับสนุนในส่วนของงบสนับสนุนเนี่ยมี2ประเภทนะครับก็คือ1ก็คืองบอุดหนุนนะครับงบอุดหนุนเนี่ยเป็นการให้เปล่าแล้วก็ไปทำกิจกรรมเราจะไม่เอาคืนนะครับอันนี้เราสนับสนุนไป100
ครับ ครับ อืม
กว่ากลุ่มแล้วนะครับ
อ๋อครับผม
ร้อยกว่ากลุ่มนะครับในส่วนของงบกู้ยืมอันนี้เราก็สนับสนุนให้กับกลุ่มพี่น้องสมาชิกในจังหวัดสตูลไป25 องค์กร
ครับ
25 กลุ่มนะครับ
อืม
อันนี้แต่เป็นงบกู้ยืมที่ต้องใช้คืนนะครับ
ใช้คือนะครับผม
แต่ว่ามันดีหน่อยที่ตรงนี้ตอนนี้มันไม่มีดอกเบี้ย
ครับ
นะครับก็คือยืมไปเท่าไหร่ก็คืนมาเท่านั้น
อืมก็เป็นงบกู้ยืมแบบนี้ก็ทำให้
นะครับ
หลายๆกลุ่มเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้นะครับสร้างรายได้เพิ่มได้มากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือว่า
อืม
งบที่ได้ไปเนี่ยก็จะไปทำอาชีพเกี่ยวกับการเกษตรของกลุ่ม
ครับ
เป็นการประกอบอาชีพร่วมกันเป็นการฟื้นฟูอาชีพเก่าๆหรือว่าเป็นการต่อยอดอาชีพเดิมของเขาเช่นกลุ่มผมมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับก็คือทำขนม
อืม ครับ
ผูกรักอันนี้เลย
แบบนี้นั่นเองนะครับผมกลุ่มนี้นั่นเองกลุ่มนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างครับพี่บ่าวครับ
นะครับแบบนี้เลยครับ กลุ่มนี้มันเริ่มต้นจากการรวมตัวของ กลุ่มแม่บ้านนะครับ
อืม
ภายในชุมชนซึ่งเป็นญาติกัน
ครับ อืม
รวมตัวกันก็คือหลังจาก ที่ว่างจากการอาชีพหลักก็คือตัดยาง
อืม
ทำสวนปาล์มอะไรประมาณนี้แล้วก็ประมงพื้นบ้านนะครับ
ครับ อืม
เขาก็ รวมตัวกันเพื่อนำผลผลิตที่ได้มาแล้วก็ขายไปเนี่ย
ครับ
มามีการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็เพื่อมา
อ๋อ
นำปลามาทำเป็นไส้ขนมนะครับ
นี่เลยตัวนี้เลยขนมนะครับผูกรักแบบนี้นะครับก็คือทำมาจากไส้ปลาอย่างนี้แหละครับผม
ใช่ใช่ขนมผูกรักตัวนี้ใช่ ไส้ปลา ครับซึ่งได้มาจากการทำอาชีพประมงพื้นบ้านของบรรดา
อืม
สามีหรือว่าคนในครอบครัวของเขา
อืม อือฮึ
นะครับแล้วเขาก็เอาแทนที่ว่าได้ปลามาจะขายให้กับเถ้าแก่แพปลาหรือว่าให้กับ
อืม ขายเป็นเนื้อสดแบ่งอย่างเดียว
เนื้อสดอย่างเดียวก็นำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับ เพิ่มรายได้ให้กับคนในกลุ่ม
โอ้ว้าวฟังแบบนี้นะครับมีการเพิ่มมูลค่าแบบนี้ด้วยอยากรู้วิธีขั้นตอนการทำแล้วครับผมพี่บ่าวทำยังไงดีพี่บ่าวบอกหน่อยได้ไหมครับว่าทำยังไงบ้าง
นะครับ โอ้อันนี้ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปถาม สมาชิกในกลุ่มนะครับเดี๋ยว
อืม
ต้องไป หาสมาชิกในกลุ่มคนที่ทำทางโน้นนะครับ
อ๋อ นู่นกำลังขลุกคลักขลุกคลักอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ
กำลังทำอยู่เลยใช่ใช่ใช่
เอางั้นผมขอตัวไปตรงนู้นเลยนะครับผม
เชิญครับผมเดินเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวทางนู้นก็จะ
ไปดูเลยนะครับว่าเขาทำอะไรกันยังไงบ้างครับคุณผู้ชม
ครับผม
ตามผมมาเลยครับมาวับ <laughs> ครับผม มาแล้วครับ แน่ มาส่งของเรียบร้อยครับผม นี่คนส่งยังไม่รู้เลยนะมาส่งอะไร
ส่งป้า
เอาส่งปลาครับผมโอ้ขี่มาตั้งนานยังไม่รู้เลยมาส่งอะไร มาถึงขั้นตอนนะครับการทำขนมผูกรักของเราครับนี่ก็ต้องมาคุยกับพี่นีเลยนะครับผมสวัสดีครับพี่นีครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองสักนิดนึงนะครับผม
ค่ะยศนีสุบาโกยนะคะ เป็นรองประธานของกลุ่มวันนิต้าค่ะ
ครับผมนี่ขั้นตอนการทำขนมผูกรักของเราเรามีขั้นตอนการทำยังไงบ้างครับ
เริ่มแรกของการทำไส้นะคะเริ่มแรกของการทำไส้คือจากพ่อบ้านไปหาปลามาเยอะๆ
ครับ
แล้วก็ปลาเหลือแล้วก็เอามาทำไส้เป็นรายได้อะค่ะ
เพราะปกติแล้วเนี่ยพ่อบ้านเนี่ยก็คือมีการทำอาชีพประมงอยู่แล้วก็ต้องไปจับปลาอยู่แล้วแล้วก็ขายเป็นเนื้อสดแบบนี้ไปใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีบางครั้งก็มีแบบปลาที่ต้องเหลือบ้างเหมือนกันใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
เรามานำมาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแบบนี้
ได้ ใช่ค่ะใช่
เราเอามาแปรรูปทำยังไงครับผม
คือเมื่อพ่อบ้านมาส่งปลาอะค่ะ เราต้องเบะหัวปลาปลีปลาแล้วก็เอาไปนึ่งอะค่ะ
ก็คือการก่อนที่จะมาทำเป็นเนื้อไส้ของตัวขนมผูกรักของเราเนี่ยก็จะมีขั้นตอนก่อน
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนในการที่จะเอาปลามาเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าเอาปลามาเป็นตัวๆเลยนะฮะมีขั้นตอนการทำให้ก่อนด้วยในเรื่องของการเอาหัวออกอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ใช่ ใช่เอาหัวหอกแล้วก็เอาไปนึ่ง
เอาไส้ออกด้วยเอาหัวออกเอาไส้แล้วก็เอาปลานี้ไปนึ่งใช่ไหมครับผมแล้วพอมันนึ่งเสร็จทำอะไรต่อครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ พอมันนึ่งเสร็จแล้วก็เอามาเบรเอาเนื้อมาทิ่ม พอเอาเนื้อมา
ทิ่มหรือว่าถ้าเป็นภาคกลางนี่ตำได้ไหม
เออตาม
ครับผมมีคนบอกเลยตำครับผม หรือว่าทิมนั่นเองที่นี่นะครับผม
ใช่ค่ะภาคใต้อะค่ะภาคใต้
ก็คือตำ ครับผมแต่เราทิมเยอะไหมเราต้องละเอียดขนาดไหน
ต้องให้ละเอียดค่ะเดี๋ยวไส้มันจะไม่สวย
ละเอียดเลย
ค่ะเพราะเราปลาพักปลาแป๊บหนึ่งแบะปลาพักปลาแป๊บหนึ่งแล้วก็เรามาเตรียมเครื่องที่จะบดนะคะเป็นเครื่องเคียงอะค่ะมีตะไคร้
ครับ ครับ อืม อืม อืม
ข่า ตะไคร้ข่าพริกแล้วก็หัวหอม
ครับพริก โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมเป็นเครื่องเคียงที่ใส่เข้าไปแบบนี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะใส่นั้นแล้วก็เอามาบด
เอามาบดรวมกัน
ใช่เอามาบดรวมกัน
ครับ
พอเอามาบดเสร็จเอาไปตั้งไฟ
ครับ
ตั้งไฟใส่เครื่องก่อนนะคะใส่เครื่องก่อนแล้วก็ใส่เครื่องเสร็จให้เครื่องแห้งนิดนึง
อืม อืม ครับ
แล้วก็ใส่ปลา
อ๋อ
แต่จะได้มาเป็นไส้แบบนี้ต้องเคี่ยวเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงค่ะกว่ามันจะแห้ง
โอ้ ไม่ใช่แบบว่าพอมาใส่เครื่องครับ สมุนไพรของเราเข้าไปนะครับผมแล้วก็ใส่ปลาไปไม่ใช่แป๊บเดียวก็ได้โอ้ต้องใช้เขาเรียกว่า
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ต้องใช้เวลา
ใช้เวลาเหมือนกันนะครับในการแบบกวนไปเรื่อยๆแบบนี้จนมันเข้ากันใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้เวลาประมาณ
ชั่วโมง2 ชั่วโมงอยู่ค่ะ
ชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยทีเดียว
ค่ะ
พอได้เสร็จสรรพตามเวลาที่เราต้องการเสร็จแล้วทำไงต่อครับ
เมื่อเราได้ทำไส้แห้งเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเตรียมแป้ง
อืม ครับ
กับไส้มาผูกกันค่ะ
อืม อ๋อก็คือขั้นตอนนะครับแบบคล้ายๆแบบนี้เลยนะแปลว่าตัวแป้งแบบนี้เราเอาแป้งอะไรมาก็ได้หรือเปล่าครับ
แบบนี้เลยค่ะ ไม่ได้ค่ะต้องใช้แป้งใช่ไหม
อืม อ๋อไม่เป็นไรครับเป็นแป้งที่เขาเรียกว่า
ต้องใช้แป้งแบบนี้ใช่อย่างเดียว
เป็นแป้งเขาเรียกว่าแป้งอะไรอ่ะแป้งที่นำเข้ามาอย่างนี้เหรอครับผมเป็นแป้งปอเปี๊ยะที่นำเข้ามา
แป้งปอเปี๊ยะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรครับทำไมเราแป้งที่แบบว่าเป็นปอเปี๊ยะที่เราหาได้
อ่า
ง่ายๆไม่ได้เหรอครับ
คือมันจะไม่อร่อยอะค่ะมันจะกระด้าง
อืม ก็แปลว่าแป้งปอเปี๊ยะของเราเนี่ยก็ต้องเป็นแป้งที่เฉพาะหน่อยที่ตามความต้องการของเราด้วย
แป้งที่จำเพาะใช่ค่ะจำเพาะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเนื้อแป้งของเขามันแตกต่างไงยังไงบ้างครับปกติ
ถ้าเป็นของไทยเนี่ยมันจะกระด้าง
อืม
มันจะแข็งแต่ถ้าเป็นของที่เราต้องการอ่ะมันจะนุ่ม
อืม ครับ
มันจะนุ่มแล้วมันจะกรอบได้นาน
อ๋อ อ๋อก็คือที่เราเอามาเนี่ยมันจะเหมาะกับการทำขนมผูกรักของเรา
ใช่ค่ะ
ตัวแป้งปกติทั่วไปที่หาได้เนี่ยเขาอาจจะเหมาะกับการทำ พวกปอเปี๊ยะทอดอะไรพวกนี้
ได้ใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามันจะมาทำเป็นขนมผูกรักของเราแบบนี้ต้องใช้แป้งที่มันแบบว่ามีความเหนียวแล้วก็นุ่มในตัวด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการผูกด้วยใช่ไหมครับเพราะเห็นจากเนี้เราเอาไส้ใส่เข้าไปในตัวแป้งนะครับผมแล้วก็เอามาม้วนม้วนม้วนแล้วก็เอามาพันผูกกันอย่างนี้ใช่ไหมครับผมแล้วเวลาใส่นี่คือใส่ได้ตามความ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
พอใจของคนใส่เลยไหมครับว่าใส่เนื้อไปให้เต็มที่เลย
ถ้าเราใส่เยอะมันจะแตกอะค่ะ
อ๋อ
เราใส่แต่พอดีพอดี
ก็แปลว่าการใส่เนื้อนี่ก็ต้องมีการกะให้มันพอดีกับเขาด้วยนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่งั้นถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้
แต่
ผูกแล้วก็ไส้แตก
อืม ค่ะ
เป็นขนมผูกรักไส้แตกเลยนะครับผมเราต้องใส่ให้พอดีนะครับผม
ค่ะ
ก็แปลว่า พี่ๆนะครับเหล่านี้เลยมีความชำนาญเลยพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่ค่ะ
พอเราผูกกันเสร็จเรียบร้อยทำยังไงกินได้เลยไหมครับ
ยังค่ะนี่เป็นของสดยังไม่ได้กินนะคะเราต้องไปทอดก่อนค่ะ
อ๋อ ครับผมถ้าใครชอบกินของสดก็ตรงนี้ได้เลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
ถ้าก็แบบว่าแบบว่าให้มันสุกพอดีมีความอร่อยมีความกรอบเหมือนที่ผมได้ลองชิมแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องเอาไปทอดกันก่อนอ๋อ
ทอดก่อนค่ะ
พอทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแบบนี้แหมก็กินกันอร่อยได้เลยแล้วทางกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับได้เข้ามา สนับสนุนเราด้านไหนบ้างครับ
ด้านโรงเรือนเนี่ยค่ะดี
อืม
ดีที่เขาเข้าได้มาช่วยได้สร้างโรงเรือนนะคะเมื่อก่อนเป็นโรงเรือนเล็กๆ
อืม อืมครับผม
จะทอดตรงนั้นทำปลาตรงนั้นมันไม่พอค่ะ
ที่เดียวเลย
ที่เดียวไม่พอเลยค่ะ
เพราะตอนนี้นะครับที่ผมมาเห็นนี่ก็ค่อนข้างแบบว่าโอ้โหมีห้องหลายห้องเลยทีเดียวนะครับในการที่จะทำขนมแบบนี้ในการแปรรูปแบบนี้
ใช่ค่ะ มาแบ่งเป็นห้องๆเลยค่ะ
ตอนนั้นเราได้งบอะไรมานะครับ
ตอนแรกเราได้เงินอุดหนุนมา30,000นะคะ
อืมตอนนั้นเอามาทำอะไร
ได้เงินมาซื้ออุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์ซื้อหม้อซื้อกระทะซื้อของใช้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
มาซื้ออุปกรณ์ อืม ครับนั่นคือในช่วงเริ่มแรกในการแบบว่า
เริ่มแรกเลยค่ะ
ทำขนมเลยเริ่มแรกในการแปรรูปเลยเราก็ได้เอางบอุดหนุนเนี่ยมาในการซื้ออุปกรณ์
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราได้งบอะไรมาอีกไหมครับนอกจากนี้
แล้วก็ได้งบกู้ยืมมา300,000นะคะเพื่อมาสร้างโรงเรือนนี้
อ๋อได้งบมา300,000นะครับที่มาสร้างโรงเรือนต่อมาจากนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมได้ยินมานะครับที่พี่บ่าวบอกว่าเรามีเขาเรียกว่า ร้านของเรานี่อยู่ติดถนนเลยการทำอะไรติดถนนเลยแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ติดถนนแล้วอืม
ใช่ใช่พอเขาสร้าง ไม่แล้วพอเขาสร้างถนนก็ขยายถนน
ครับ อืม
เราก็เลยไม่มีที่
อืมตรงนั้นคือที่ที่เคยมีอยู่นี้ก็คือเขาเรียกว่ามันก็ต้องแบบรื้อไปเลย
ใช่รื้อค่ะ
โอ้ตอนนั้นถือว่าเป็นวิกฤตเลยไหมครับ
วิกฤตใช่ไหมดีที่มีกองทุนช่วยเข้ามาช่วยอะค่ะ
อืม อืม อืมก็เลยจากเรียกว่าเปลี่ยนจากวิกฤตกลายเป็นโอกาสเลยพอได้รับงบกู้ยืมมาแบบนี้นะครับก็ได้สร้างโรงเรือนใหม่แล้วก็มีการขยายต่อยอดมาแบบนี้เลยนะครับผมเป็นไงบ้างครับ
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
เรื่องของรายได้นะจากการที่เราได้แปรรูปแบบนี้รายได้ดีไหม
รายได้จากเมื่อก่อนเดือน1,000
ครับ
2,000ต่อคนนะคะ
ครับ อืม
จนช่วงนี้มาเดือนประมาณ3-4 พันนะคะ
อืมก็มีการขยับขึ้นเรื่อยๆ
ขยับขึ้นเรื่อยๆจนถึง5,000เลยนะคะต่อคนนะคะ
อ๋อ ต่อคน
ใช่ต่อคนค่ะ
โอ้ว้าวแหมพัดแบบนี้นะครับถ้าเราจะพูดถึงในเรื่องของการขายที่ไหนบ้างนี่ผมถามได้เลยไหมครับ
ต้องมีอีกฝ่ายหนึ่งค่ะฝ่ายการตลาดต้องไปถามพี่ละเลยค่ะ
อืม อ๋อพี่ละเหรอครับผม
ค่ะ
โอเคได้ครับเรื่องของการตลาดเดี๋ยวผมไปถามพี่ละต่อเลยแล้วกันนะครับผม
ได้เลยค่ะ
งั้นคุณผู้ชมตามผมมาเลยครับ น่าจะทำให้เราหุ่นดีขึ้นนะครับในการทำแบบนี้นะครับผมเพราะเหมือนการอบไอน้ำไปด้วยในตัว มาถึงขั้นตอนนี้ครับมาถึงนี่พี่ระรับหน้าที่ต่อแล้วนะครับผมจากเมื่อกี้นะครับเราไปทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาพักไว้ให้มันเย็นนะครับ ได้เขาเรียกว่าได้ที่แล้วแบบนี้นะครับเรามาถึงขั้นตอนนี้เราต้องทำอะไรต่อครับ
แพ็คค่ะ
แพ็คเลยครับผมการแพ็คนี่เราแพ็คยังไงบ้างครับผม
แพ็คตามขนาดที่ลูกค้าต้องการเลยจ้ะ ร้อย
ปกติเราจะมีเป็นขนาดที่เราแพ็คไว้อยู่แล้วไหมครับ
ปกติจะแพ็ค500 กรัมกับ250 กรัมค่ะที่ลูกค้าซื้อบ่อย
มาเป็น2ไซส์นี้นะครับแผ่น150
ค่ะ
กรัม
250 กรัม
250 กรัม
กับ500 กรัม
กับ 500อ๋อก็คือ เต็ม500กับครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่ก็คือเป็นไซส์มาตรฐานของเราแต่ว่าถ้าแบบว่าลูกค้าอยากได้ไซส์ตามความต้องการของเราก็สามารถสั่งได้
สั่งมาได้เลยค่ะ
อ๋อ ปกติอย่างนี้ราคาเป็นยังไงถ้าเป็นถุง500 กรัมแบบนี้
500 กรัมเนี่ยตกประมาณโลกิโลละ240 บาท
กิโลละ240 บาทนะครับผม500
ค่ะ
กรัมก็จะ ลดลงมาครึ่งหนึ่ง
อ่าค่ะ
ใช่ไหมครับ 500 กรัมนี่ก็คือครึ่งโล
ค่ะครึ่งโลไอ้นี่ครึ่งโลค่ะ
ครับผม ครึ่งโล
500 กรัมครึ่งโล
ครับผม500 กรัมคือคำนวณเลยตอนนี้ขอกดเครื่องคิดเลขนี่นะครับผม
อืม
<laughs> และอย่างนี้มีการได้คืนนะครับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรไปบ้างหรือยังครับ
คืนค่ะเดือนละ5,000 บาท
คืนไปเดือนละ 5,000 บาทเอ้าปกตินี่เขาไม่ได้ให้คืนเป็นปีเหรอครับผม
ใช่ค่ะ คือผ่อนไปก่อนค่ะผ่อน
ผ่อนไปก่อน <laughs> ก็ทำยังไงได้มันมีแล้วนะครับผมก็ผ่อนไปก่อนซะอย่างนั้นเลยนะครับผมเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยถ้าเราผ่อนไปทุกเดือนมันเผลอมันจะเกินกว่าที่เขาว่าให้เราจะผ่อนด้วยซ้ำใช่ไหมครับผมก็อาจจะเขาเรียกว่า
เออผ่อนไปก่อน อืม ใช่ค่ะใช่
คืนก่อนกำหนดที่ เขาได้ตั้งไว้
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นการพัฒนาของเรานะครับในการที่เราสามารถแปรรูปแล้วก็สร้างรายได้ได้แบบเป็นกอบเป็นกำแบบนี้ผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆแล้วในกลุ่มของเรามีอะไรอีกมากไหมครับ
ค่ะ มีโรตีกรอบจิ๋วแล้วก็ปั้นคลิปค่ะก็คือเสริมเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าที่มาซื้อที่เนี่ยค่ะ
อืม ก็
อืม
และอนาคตจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพิ่มไหมครับ
มีค่ะมีคิดอยู่แล้วว่าจะต้องมีเพิ่ม
ก็มีการพัฒนาต่อยอดไปนะครับก็มีการปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆเนาะเขาเรียกว่าสร้างเขาเรียกว่ารายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการที่เราไม่อยู่นิ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แจ๋วเลยทีเดียวไงก็ติดตามกันด้วยแล้วกันว่าจะมีเขาเรียกว่าการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผลิตผลทางการเกษตรอะไรมาอีกนะครับผมแล้วก็ถ้าในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ช่องทางการขายของเราเราขายที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้ประจำก็คือตลาดประชารัฐธกสจังหวัดสตูลแล้วก็
อืม
ศาลากลางจังหวัดสตูลค่ะ
ครับผม
ตลาดประชารัฐแล้วก็ออนไลน์ค่ะ
มันมีออนไลน์ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมเราขายที่ไหนบ้างครับตอนนี้ออนไลน์
ออนไลน์ขายใน TikTok แล้วก็ขาย Facebook ค่ะ Facebook ส่วนตัว
เฟซบุ๊กใครเอ่ยอ๋อ
ส่วนตัว
เฟซบุ๊กของพี่ละเลยแปลว่าถ้าใครสนใจนี่สามารถติดต่อได้ที่
ใช่ค่ะ
Facebook พี่ละเลย Facebook ชื่ออะไรครับ
ราชสุพรรษาค่ะ แล้วก็เบอร์โทรค่ะ
ครับผม
0945970350ค่ะ
ใครที่สนใจนะครับอยากจะกินอยากจะเป็น ลูกค้าเนี่ยก็สามารถนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับผม
ได้ค่ะ
แหมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ระมากๆครับผมที่มาให้ข้อมูลดีๆนะครับในการแปรรูปนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแบบนี้แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับขอบคุณพี่ระนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่กลุ่มด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
จากขนมเล็กๆครับแต่กลับสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับเหมือนกับกลุ่มวานิต้าพัฒนาฉลุงนี่แหละครับที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรสมาชิกในกลุ่มนะครับได้อย่างมั่นคงทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการเกษตร SMILE STYLE กองทุน Season 2ของเราหมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามชมรายการของเราได้นะครับในสัปดาห์หน้าทุกๆวันเสาร์เวลา 6 โมงเช้าทางช่องวัน 31 ครับ วันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับขออัปเดตข่าวการทำงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมแล้วก็ทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับในภาพรวมทั้ง 2,800 กว่าโครงการเนี่ยจะมีองค์กรที่ประสบความสำเร็จหรือว่าองค์กรต้นแบบอยู่มากกว่า 600 โครงการ ก็ขอยกตัวอย่างที่ส่งเสริมแล้วประสบความสำเร็จใน 3 ด้านก็คือด้านปศุสัตว์เนี่ยก็จะมีตัวอย่างโครงการเลี้ยงวัวในสวนลำไยที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็โครงการเลี้ยงแพะที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ถ้าเป็นเรื่องของการประมงเนี่ยก็จะเป็นโครงการประมงพื้นบ้านที่อ่าวอุดมที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีส่วนพืชที่เป็นต้นแบบที่ประสบความสำเร็จก็คือโครงการปลูกทุเรียน ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย